สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาแหลมนะครับ หมู่สาม ตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้มาเยี่ยมคอกวัวพ่อพรมนะครับ ท่านมีวัวอยู่ห้าตัวนะครับ พอดีเจอท่านที่งานสีดำนะครับ ท่านก็เอ่ยปากว่าอยากจะมีวัวที่จะปล่อยขายอยู่นะครับหนึ่งคู่แม่ลูกนะครับ ก็คือแม่นี้นะครับ แม่นี้แล้วก็ลูกตัวผู้ที่อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ลูกของเขาก็ สูงเลยร้อยสามสิบห้าแล้วท่านผู้ชม ส่วนแม่ตัวนี้ก็ ร้อยสี่สิบได้นะครับ ร้อยสี่สิบ อ่าเป็นแม่ท้องด้วยนะครับอ่าผสมสติงเลเข้าไปนะครับได้ ได้รอบกว่าแล้วนะครับได้เดือนกว่าได้รอบหนึ่งนะครับยังไม่ถึงสองรอบนะครับ นี่ตัวนี้ผสม ผ่านรอบแล้วนะครับผ่านรอบแล้วนะครับจะเข้ารอบสองแล้วนะครับ พ่อผม ต้องการปล่อยไว้ที่ ห้าหมื่นห้านะครับตัวนี้เป็น เป็นแดง แดงโบ๊ทเกือบครบนะครับ ก็ติดที่หูอย่างเดียวนะครับ เท้าก็โบ๊ทนะครับโบ๊ท นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังให้นะครับ นี่เนื้อหนังดีครับ เครื่องดำนะครับเครื่องดำหางดำ ครับเครื่องดำหางไอหางดำนะครับ ความสูงอยู่ที่ ร้อยสี่สิบ นะครับร้อยสี่สิบ บวกลบนะครับบวกลบร้อยสี่สิบ นี่ ตัวนี้ อ่าพ่อผมเปิดกับ ลูกของเขานะครับเป็นลูกตัวผู้อยู่ด้านนี้นะครับนี่ ลูกของเขาหล่อนะครับ หล่อทีเดียวนะครับ นี่ นี่ครับแข้งขาใหญ่นะครับเป็นบาร์มันเต็มตัวนะครับ นะครับเป็นลูกผสมเทียมนะครับ เป็นลูกผสมเทียม ครับ หนาลึกแข้งขาใหญ่นะครับนี่ครับหน้าตาหล่อเหลานะครับ ท่านใดชอบวัวสไตล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพ่อพรมไว้นะครับ พ่อพรม เอ่อเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้านะครับราคานี้ก็โทรมาต่อรองกับพ่อพรมได้นะครับ ลำตัวดีนะครับตัวนี้ลำตัวยาวดีนะครับ นี่แข้งขาใหญ่หางดีนะครับ อ่า ปลายลึงดำไข่ดำนะครับ เป็นโบ๊ทนะครับตัวนี้ลูกของเขาออกมาเป็นโบ๊ทนะครับ นี่ครับ โอ้ ไอแม่ไทยใหญ่เตะดินใส่นะครับ นี่ครับ อ่า ท่าน อายุเยอะแล้วนะครับท่านอยากจะเลี้ยงแค่ประมาณสักสองสามตัวนะครับนี่ แม่ไทยใหญ่ตัวนี้กับแม่ไทยใหญ่ตัวนี้นะครับท่านจะเก็บไว้นะครับ ท่านอยากเลี้ยงสักสองสามตัวนะครับพอดีช่วงหน้าฝนท่านบอกว่าหาเกี่ยวหญ้ายากนะครับ ท่านอยากปล่อยคู่แม่แดงคู่นี้นะครับ นี่ ก็สวยนะครับเป็น เป็นลูกสองในท้องนะครับลูกสองในท้องนะครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ของพ่อพรมไว้นะครับเดี๋ยวโทรติดต่อต่อรองราคากับพ่อพรมได้นะครับที่จังหวัดแพร่นะครับบ้านนาแหลมนะครับ ตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองนะครับ โทรมาติดต่อพ่อพรมนะครับ ก็วันนี้นะครับ <laughs> มางานสีดำนะครับมาเจอเกษตรกรเลี้ยงวัวพอดีช่วงนี้ท่านอยากปล่อยวัวออกนะครับเพราะว่าจะจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หาเกี่ยวหญ้ายากท่านว่านะครับแก่ตัวละนะครับ จะเลี้ยงสักสองสามตัวพอนะครับ ก็เลยมาถ่ายเปิดราคา ให้กับคุณพ่อพรมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดราคาพ่อพรมนะครับก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ